ดิฉันคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องมีคนขอเพลงโกโกวา ดิฉัน จะพูดยังไงดีนะ
โอ้ยมุกนี้ได้อีกได้อีก
โอ้มาแล้วนะคะ พอพูดโกโกวาเขาแรงจริง เขาดับไมค์เลยเขาบอกอย่าร้องนะ เพราะว่าฉันดับไมค์เธอแล้ว แบตหมดค่ะ ไมค์แบตหมด เดี๋ยวรอเปลี่ยนแบตสักครู่หนึ่งนะคะดีแล้วเห็นไหมโกโกวาช่วยเราไม่งั้นเดี๋ยวเข้าเพลงแล้วแบบว่าโอ๊ยเสียงหายไปไหน ไม่แบตหมด ขึ้นแบบ ได้ค่ะไม่ต้องบอกหมดเนาะโอ้ใช่ใช่ ลืมไป นะคะ อะโกโกวาดูซิเขาจะให้เราร้องไหม กลัวจะร้องผิดเหลือเกิน ฟังไม่บ่อยมากด้วยแต่วนอยู่ในหัวแค่นั้นเอง ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ นั้นร้องไปด้วยกันได้ไหมคะ ร้องไม่ได้ด้วยเหรอคะ เพลงนี้ดังมากเลยนะคะ อ่ะ ไม่มีชุดมาให้ด้วยสิ เอาคีย์ดิฉันละกันนะคะหรือว่าต้องเป็นคีย์ original คีย์ดิฉันละกัน ดีนะ เตรียมตัวมาอยู่บ้างนะคะ โอเค3พร้อมกันนะคะ3 4มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อมีดา โอเคนะ คุณพี่ ทางด้านข้างบอกอีกรอบได้ไหมชอบมากอีกรอบได้ไหมคะอีกรอบได้ไหมคะน้องแก้วพี่ถ่ายไม่ทัน มาแล้วพี่จ้าชุดโกโกวาที่พี่อยากได้โกโกวาที่พี่อยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อมีดา ค่ะ ขอบคุณมากค่ะจริงๆเรามางานนี้เราน่าจะร้องอีกเนื้อหนึ่งได้นะคะ มาแล้วพี่จ้า โรบัสต้าที่พี่อยากได้ ใช่ไหมเราต้องขายของเพราะว่าอะไรกาแฟที่นี่เขาดีที่สุด ดีที่สุดจริงๆนะคะ ใครที่เดินแล้วจับจ่ายซื้อกาแฟกลับบ้านได้กาแฟชุมพรโรบัสต้านี่คือที่สุดจริงๆนะคะ อยู่ภูเก็ตก็ยังได้ยินเลยว่าอร่อยจริงอยู่กรุงเทพไม่ต้องพูดถึงนะคะหลายๆคนน่าจะได้ชิมกันไปบ้างแล้วไหมคะ ไม่ได้กินเลย ไม่แปลกใจว่าทำไม ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยคุณพี่ค่ะเดี๋ยวลองหาชิมดู